นายวิทยาประทีปรัตน์หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 โครงการชลประทานเพชรบูรณ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหาร กองร้อยรักษาความสงบที่ 2 กรมทหารม้าที่ 3 กองพันทหารม้าที่ 13 กองพลทหารม้าที่ 1 ร่วมกันสำรวจปริมาณน้ำที่กักเก็บบนอ่างเก็บน้ำคลองลำกง ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่ที่ 5 ตำบลวังท่าดี อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ หลังจากพบว่าในช่วงนี้ในพื้นที่เหนืออ่าง ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ตำบลท่าด้วง ยังคงมีฝนตกชุก และตกต่อเนื่องติดต่อกัน ส่งผลทำให้มวลน้ำไหลหลากเข้าสู่ตัวอ่าง จนระดับน้ำกักเก็บเกินกว่าที่กำหนดไว้ จึงจำเป็นต้องมีการเร่งระบายออก เพื่อให้มีความเหมาะสม และเกิดความสมดุลในการเตรียมพร้อมรับมวลน้ำก้อนใหญ่ในช่วงฤดูฝนต่อจากนี้ นายวิทยาประทีปรัตน์หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 โครงการชลประทานเพชรบูรณ์เปิดเผยต่อว่า เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพื้นที่อำเภอหนองไผ่โดยเฉพาะตำบลท่าด้วง ซึ่งอยู่เหนืออ่างได้มีฝนตกสะสม ตรวจพบมวลน้ำไหลเข้าสู่อ่างมากกว่า 50,000 ลูกบาศก์เมตร จนปริมาณน้ำที่กักเก็บในอ่างล่าสุดอยู่ที่ 38 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 78% ของความจุอ่างทั้งหมด 48 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งถือว่าเกินกว่ากำหนดที่วางไว้ ตามนโยบายของกรมชลประทานที่ควรพร่องน้ำให้คงเหลือประมาณ 31 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น 60% เพื่อให้เกิดความเหมาะสมในการเตรียมความพร้อมมวลน้ำก้อนใหญ่ในช่วงฤดูฝน ราวกลางเดือนนี้ ซึ่งเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบ หากมีฝนตกหนัก มวลน้ำก้อนใหญ่จะไหลสมทบกับมวลน้ำเดิมในอ่างทำให้เสี่ยงน้ำล้นสปริงเวย์ไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่ทางการเกษตรได้นายวิทยากล่าวต่อว่าดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมรับมือมวลน้ำก้อนใหญ่ในช่วงฤดูฝนต่อจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ทำการเปิดประตูระบายน้ำทั้งสองบาน เพื่อพร่องน้ำออกจากอ่างเฉลี่ยวันละ 89,000 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งจะส่งไปหล่อเลี้ยงระบบนิเวศและเพื่อการเกษตร ครอบคลุมพื้นที่ 4 ตำบลประกอบด้วยตำบลวังท่าดี ตำบลท่าแดง ตำบลวังโบดและตำบลบ่อไทย จนกว่าปริมาณน้ำกักเก็บจะอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม